คัด คัด คัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนนะครับผมคทาทองไวยทยานนท์นะครับและคุณกิฟนิรดา
เวลานะคะ
นะครับ วันนี้เรามาแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยกัน
ใช่ อันนี้นะคะ เป็นตัวที่ 2 แล้วของ MG เป็นรถไฟฟ้า 100% นะคะ เป็น MG
E ครับผม
นะคะ ซึ่งเป็นรถอะไรพี่เจี๊ยบ
ความพิเศษของรถคันนี้นะครับก็คือเป็นรถในสไตล์ Station Wagon ซึ่งคนไทยเนี่ยรอมานานมากๆเรามีรถที่เป็น
ใช่
SUV นะครับเรามีรถที่เป็นซีดานที่เป็นไฟฟ้าแต่รถที่เป็น
ใช่
Station Wagon เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวเนี่ย
เพิ่งจะมีคันนี้นี่แหละ
ใช่ครับ แล้วก็รถคันนี้เป็นไฟฟ้า 100%
ค่ะ
นะครับมีพลังถึง 163 แรงม้าจากมอเตอร์ไฟฟ้า
ใช่
120 กิโลวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้งานเนี่ยถือได้ว่าเพียงพอทีเดียว
ค่ะ แน่นอน
แบตเตอรี่ 53 นะครับ
ใช่ 53 กิโลวัตต์
ใช่ครับ สามารถชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ประมาณ
300 กว่ากิโลเมตรนะพี่เจี๊ยบนะ
380 กว่ากิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
น่าจะเพียงพอต่อการใช้งาน 1 วันของคนกรุงเทพ
ใช่
นะครับ ราคาสัปดาห์หน้าเราคงจะได้รู้กัน
เขายังไม่บอกตอนนี้นะยังอุบไว้ก่อนค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องราวของอัตราเร่งนะครับ0ถึง100 ใน 8.8 วินาทีเท่านั้น
วินาทีเร็วมากนะ ถือว่าเร็วมากนะ
นะครับ แล้วก็มีระบบเทคโนโลยีช่วยให้เกิดความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิสเบรก4ล้อ ระบบ traction control นะครับ ไฟหน้าและไฟหลังเป็น LED ทั้งคัน
ใช่
นะครับ แล้วก็ระบบควบคุมเสถียรภาพนะครับ มี hold brake นะครับ หรือว่าในกรณีที่เราขับรถไปแล้วเนี่ย แค่ยกเท้าออกจากเบรกรถก็จะหยุดโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกแช่ไว้
ใช่กดปุ่มไว้อย่างเดียว
ใช่ครับผม
พี่เจี๊ยบคะ ไหนลองอธิบายในส่วนด้านหน้าของรูปรถให้กิฟดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมด้านหน้านะครับก็แทบจะไม่แตกต่างจากรถทั่วไป สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือหลอดไฟหน้าชุดโคมไฟหน้า
ค่ะ
จะเป็น LED ทั้งหมด และกลางวันจะทำหน้าที่เป็น daytime running light ด้วยนะครับตัวไฟเนี่ยจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับส่วนตรงนี้ที่เราเห็นนะครับหลายคนอาจจะเรียกว่า
อืม
front grille หรือกระจังหน้าก็ตามเนี่ยมันจะสวยงามตรงที่เป็นสีดำแบบ piano black หรือว่า
ค่ะ
ดำสะท้อนเงา
อืม
และตรงนี้ที่เราเห็นอาจจะเป็นช่องเล็กๆนะครับ
สำหรับชาร์จ
ใช่แล้วนี่คือจุดสำหรับการชาร์จไฟนะครับซึ่งใครที่ซื้อรถเนี่ยเขาก็จะมีตัว charger ติดไว้ให้ที่บ้านด้วยแล้วก็ถ้าสังเกตนะครับจะชาร์จได้ทั้งระบบ
สุดยอด
DC นะครับหรือว่าไฟตรงแล้วก็ AC กระแสสลับไฟบ้าน
ค่ะ โอเค
ใช้ได้ทั้ง2ระบบในคันเดียว
โอเค
นะครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาเปิดดูหัวใจของรถคันนี้กัน แต่ว่ากิ๊บมีคำถามพี่เจี๊ยบ
ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตรงนี้เนี่ยถ้าเอาภาษาอย่างเป็นทางการจริงๆเราอาจจะใช้คำรวมๆว่ามันคือ ส่วนสำคัญที่สุดของรถเลยนะครับนี่คือส่วนที่เรียกว่าเป็นสมองกลของรถ
อืม ค่ะ
ใช้อย่างนี้ดีกว่านะฮะจะได้เข้าใจง่ายๆ
แล้วมันมีแบตเตอรี่ด้วยไหม
จะทำ แบตเตอรี่จะอยู่ด้านล่างจะอยู่ตรงบริเวณพื้นของรถ
ค่ะ
นะครับความพิเศษของแบตเตอรี่เนี่ยจะมีระบบหล่อเย็นในตัวเอง
อือฮึ
ซึ่งจะทำให้เหมาะสมกับการใช้งานในบ้านเราเพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนนะครับเวลาแบตเตอรี่ทำงานเนี่ยครับมันมีการถ่ายโอนประจุเนี่ยเกิดความร้อนเกิดขึ้นระบบหล่อเย็นเนี่ยจะดึงความร้อนออกจากแบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่มีอายุยืนนานมากขึ้นนะครับส่วนที่เราเห็นตรงกลางนะครับ
ค่ะ ตรงนี้ตัวนี้
เครื่องไม่ได้หายไปนะเพราะรถคันนี้ไม่มีเครื่อง
ค่ะ ไม่มีเครื่องยนต์แล้ว
นะครับนี่คือ มอเตอร์
อืม
นะครับแล้วก็มี generator หรือตัวกำเนิดไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับแล้วเห็นอันเล็กๆอีกอันหนึ่งอันนั้นก็จะเป็น ไดคอมแอร์นะครับสำหรับทำหน้าที่ในการให้พลังงานแอร์อยู่ตลอดเวลา
อืม
ถึงแม้ว่ารถคันนี้ไม่วิ่งนะครับแต่ว่าคอมแอร์ยังคงทำงานแอร์ยังคงเย็นอยู่นะครับตรงนี้ก็จะมีมอเตอร์สำหรับขับเคลื่อนเพลาล้อ
ค่ะ โอเค
นะครับ และแบตเตอรี่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคุณกิฟต์ครับ นี่ก็คือแบตเตอรี่สำหรับที่ทำหน้าที่เหมือนกับรถยนต์ทั่วๆไป
อ๋อ
คือแหล่งจ่ายไฟต่างหากที่ไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่ใช้ในการขับเคลื่อนนะครับ
ค่ะ
ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายอะไรต่างๆ หรือที่ปัดน้ำฝนก็จะใช้แบตเตอรี่จากตรงนี้ แล้วก็จะมีระบบการดึงไฟจากแบตใหญ่เนี่ยมาไว้ในนี้เหมือนกัน
โอเคค่ะ
มาดูภายในกันบ้างนะครับคุณกิฟต์ครับ จะเห็นเลยว่าภายในเนี่ยออกแบบอันดับแรกเลยสวยงาม ค่อนข้างหรูทีเดียว เพราะว่าเป็นใช่ปุ่มฟังก์ชันการทำงานเครื่องปรับอากาศอยู่ตรงนี้
ปุ่ม ย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็โหมดการขับเคลื่อนนะครับ จะมีแค่ D drive นะครับ N neutral แล้วก็ R reverse ถอยหลังเท่านั้นเอง
ค่ะ
ส่วนที่เราเห็นตรงนี้นะครับ โหมดนะครับเป็น curve ตัวนี้เนี่ยคือโหมดในการ regeneration หรือว่าการชาร์จพลังงานไฟฟ้ากลับเข้าสู่แบตเตอรี่
กลับเข้ามาค่ะ
ในกรณีที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ รถคันนี้เนี่ยจะมีแรงหน่วง แต่ที่รถหมุนไปนะครับจะปั่นเพลาเพลาจะไปสร้างพลังงานไฟฟ้ากลับเข้ามาสู่แบตเตอรี่ที่อยู่ใต้รถ
อืม
นะครับ ซึ่งการชาร์จเนี่ยจะมี 3 ระดับด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ รถคันนี้จะไม่มีระบบ iSmart นะครับ
ไม่มี
แต่ว่ามีฟังก์ชันในการตรวจสอบลมยางที่ขึ้นที่หน้าจอ TFT 7 นิ้วได้
อือฮึ
นะครับ แล้วก็มีการควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยได้นะครับ
ปุ่มต่างๆฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ
นี่นะคะเรามาดูด้านหลังกันเรามาดูด้านหลังกันของรถคันนี้นะคะโอ้โห
ครับ โอ้โห พื้นที่เก็บห้องสัมภาระภายในนะครับ
กว้างขวางมาก
MG บอกว่าตรงนี้เนี่ยสามารถจุของได้ 150 ลิตร
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีแผ่นกั้นบังสายตาด้วยในกรณีที่เราเก็บของมีค่านะครับ มนุษย์ออฟฟิศเก็บแล็ปท็อปเก็บคอมพิวเตอร์
ใช่
เมื่อดึงม่านตัวนี้ลงมาแล้วเนี่ยก็จะบดบังสายตานะครับ หรือใครที่เป็นเล่นกีฬานะครับ คนที่ออกแคมปิ้งก็จะเก็บ
จักรยานอะไรก็ได้นะแล้วเขาบอกว่าเบาะเนี่ยพับได้60-40ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ แล้วก็ ที่อยากให้ดูมากๆนะครับ พี่กิฟต์ครับ ในจังหวะที่เราเปิด เราใช้แค่ one touch
ค่ะ
ก็จะเปิดได้เลยนะครับ
ยังไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะ
ยังไม่ใช่ไฟฟ้าครับ
ค่ะ
แต่เป็น one touch เหมือนกันนะครับ
ตัวนี้ทำไมไม่มียางอะไหล่คะพี่เจี๊ยบ
ไม่มียางอะไหล่นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็แต่ว่าจะมีชุดซ่อมยางให้ในกรณีที่ยางรั่วนะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์ชุดนี้ในการซ่อมได้
ตัวนี้เป็นการเติม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นรวมๆนะครับรีวิวรถ
ค่ะ
แรกสัมผัสแรกเจอครั้งแรก เรายังไม่ได้ลองขับ เราคงยังไม่พูดถึงเรื่องของ performance
ใช่
พี่กิฟต์ดูแล้วชอบหรือไม่ชอบอย่างไรให้คะแนนตรงไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วนะคะดูจากรถทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะกิ๊บเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เทคโนโลยีเยอะมากคันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้
ครับ
เกี่ยวกับแพลตฟอร์มอะไรเกี่ยวกับ
ซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์เยอะ
ครับ
คันนี้โอเคสองก็คือชอบมันกว้าง
ครับ
แล้วก็ที่เก็บของด้านหลัง ถ้าถามกิฟนะกิฟให้คันนี้กิฟให้สำหรับตัวกิฟเองอะกิฟให้8คะแนนค่ะ
จาก
10
โอ้โหให้คะแนนสูงมาก
จาก 10เลยนี่เห็นยังไม่ได้สัมผัสเลยนะ เพราะว่ารถไฟฟ้าอย่างที่รู้อยู่แล้วว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเขาเหยียบเท่าไหร่เขาก็ไปตามที่เราเหยียบนั่นแหละเขาไม่มีเครื่องยนต์นะคะ
ครับ ครับ
แล้วอย่างสำหรับพี่เจี๊ยบอ่ะ
สำหรับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบรถในแนว Station Wagon อยู่แล้วเพราะว่าอรรถประโยชน์การใช้งานเนี่ยมันเยอะเหมือนรถ SUV เพียงแต่การขับขี่เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปสมบุกสมบัน
ค่ะ
แล้วมันนิ่งเรียบมันขับสบายกว่า SUV
ค่ะ
นะครับยิ่งมาเป็นระบบไฟฟ้ามันก็ช่วยให้เราเนี่ยสบายใจในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดหลายคนกลัวว่าอนาคตมันจะลำบากไหมนะครับในเรื่องของการสอบถามไปทาง
ใช่
MG เขาก็บอกว่าภายในสิ้นปีหน้านะครับ MG จะมีจุดชาร์จที่เรียกว่าเป็นจุด Quick Charge หรือว่า
ค่ะ
ชาร์จพิเศษในกรณีที่เราชาร์จในบ้านไปแล้วเกิดไปต่างจังหวัดแล้วพลังงานเหลือน้อย
มันเกือบหมดนะคะเกือบ
นะครับชาร์จได้อีก150 จุดแล้วก็หลังจากนั้นปีต่อไปก็จะเพิ่มไปอีก500 จุด
500 จุดนะคะ
นะครับซึ่งก็จะตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างเพียงพอ
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องของการขับขี่ดีไหมอารมณ์
เราต้องไปลองนะ
ลักษณะ ใช่คงจะต้อง
เราต้องไปลองอีกทีหนึ่ง
นะครับสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกพี่กิฟต์คือถ้าในเมื่อพี่กิฟต์ยังไม่ได้สัมผัสนี่ครับ
แต่ ค่ะ สัมผัสแล้ว
วันนี้พี่กิฟต์ได้สัมผัส MG
โอ้ร้อนมาก
EP เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ